รักนะฮะรู้จักน้องกันยัง รู้จักนะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะฮะกับ พ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยานะครับแล้วก็ คุณหมอทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มาร่วมงานก็หวังว่าโอกาสหน้าถ้าจัดงานอีกก็ยินดีนะครับผมมาร่วมงานนะครับเป็นเกสให้แบบนี้นะครับผม เอาละครับเพลงสนุกๆดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวผมจะลงไปหาทุกคน เอาขอไฟเปิดได้ไหมฮะขอไฟเปิด เย้เฮ้ ใครคิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการเหมือนกับเพลงเพลงนี้ จ้าจ้า เอาหวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปแล้วไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนแล้วก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับคุณ ลงทุนแล้วก็หวัง ลงทุนแล้วก็หวังกำไรครับสมหวังนะครับเย้เอาหวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ เย้ ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ป่ะ การเมืองก็หวังคนดีเอาป้าดีแล้วก็หวังคนดูเอาคนโสดแล้วก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูก็หวังพึ่งดวง ลูกหนี้ก็หวังจะดีเจ้าหนี้แล้วก็หวังจะทวงคนโสดแล้วก็หวังจะควงคนทำซัวก็จะหวังอะไรครับสมหวังนะครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ ฮะ เอาสาวๆก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลาคนดำแล้วก็หวังจะขาวคนสำเมาก็หวังใส่ทองไอตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจจะตีตราจองเอารักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแท่งเดียวกับคุณว่าครับสมหวังนะครับ เซิร์ฟกันนะวัดกันหน่อยมา คุณการลงข้างหน้าได้นะครับผม เย้เย้ สาวๆก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลาไอ้คนดำแล้วก็หวังจะขาวคนสำเมา ก็หวังใส่ทองไอตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจและจะตีตราจองรักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแท่งเดียวกับคุณครับสมหวังนะครับ เอาหวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับครับสมหวังนะครับให้สมหวังนะครับ